It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 534 กับดิฉันชุติมา สีบำรุงสาสน์หรือพี่ชูของพวกเราทุกคนนะคะ ความขัดแย้งหรือ Conflict เป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในระดับบุคคลต่อบุคคล บุคคลต่อกลุ่มคน กลุ่มคนต่อกลุ่มคน หรือสังคมรอบข้าง เมื่อมีสิ่งที่เรียกว่าความคิดเห็นผลประโยชน์ ความเชื่อ ความต้องการ เป้าหมาย และอื่นๆอีกมากมาย ที่มีความแตกต่างเกิดขึ้น ในสังคมทุกวันนี้ เราเองคงจะเห็นแล้วว่า ความขัดแย้งเกิดขึ้นในทุกระดับ ทุกภาคส่วนของสังคม และหลายๆครั้งกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางการเดินทางไปสู่จุดหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ อย่างไรก็ดีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคม ไม่ได้กลายเป็นเพียงสิ่งเลวร้ายแต่อย่างเดียว ในทางกลับกันค่ะ การที่ไม่มีความขัดแย้งเลย อาจกลายเป็นสัญญาณของการขาดหายของประสิทธิภาพในการมีปฏิสัมพันธ์ในสังคมที่เราร่วมกันค่ะ สิ่งสำคัญก็คือ การจัดการหรือการบริหารความขัดแย้งต่างหาก เป็นเรื่องจำเป็น และอาจจะก่อให้เกิดผลบวกมากมาย ทั้งโอกาสใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆร่วมกัน รวมไปถึงการสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ร่วมกันด้วยค่ะ วันนี้พี่ชูจึงอยากจะมาชวนท่านผู้ฟัง พูดคุยกันถึงเรื่องของผู้นำและการบริหารความขัดแย้งในองค์กรค่ะ ในโลกที่ทุกองค์กรกำลังเดินทางไปกับการ transformation ผู้นำองค์กรส่วนใหญ่มักถูกวางบทบาทให้เป็นผู้นำทิศทาง กระตุ้นผลักดันให้องค์กรไปสู่จุดหมาย แต่หนึ่งในสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยได้ถูกกล่าวถึงท่ามกลางคุณสมบัติมากมายของผู้นำยุคใหม่ก็คือ การบริหารจัดการความขัดแย้ง และสาเหตุที่ทำให้เรื่องของการบริหารจัดการความขัดแย้งไม่ค่อยถูกพูดถึง อาจจะเกิดจาก2เหตุผลค่ะ ประการแรก น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดหรือความผิดพลาดในการตีความเกี่ยวกับภาวะผู้นำ และอาจจะเหมารวมว่าภาวะผู้นำก็ครอบคลุมไปถึงการบริหารความขัดแย้งไปแล้วด้วยกัน และประการที่2 อาจจะเกิดจากมุมมองที่ไม่ค่อยถูกต้องนักว่าความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและแก้ไขไม่ได้ จึงถูกมองข้ามไปในเรื่องนี้ จริงๆแล้วการบริหารความขัดแย้งเป็นทักษะที่ผู้นำจำเป็นต้องมี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อต้องการจะสร้างผลิตผลหรือผลิตภาพในสถานที่ทำงาน เพราะเป็นทักษะที่ต้องอาศัยการเรียนรู้ การจัดการสถานการณ์ เพื่อสร้างความร่วมมือ สร้างความชัดเจนให้กับทุกฝ่าย เพื่อให้ไปสู่จุดหมายขององค์กรค่ะ ก่อนที่จะไปดูว่าเรื่องราวของการบริหารความขัดแย้งมีอะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจหรือรู้จักกับสาเหตุของความขัดแย้งกันก่อนนะคะ สาเหตุหรือต้นเหตุของความขัดแย้งที่วันนี้พี่ชูนำมาและอยากให้ท่านผู้ฟังนำไปใช้หรือประกอบการพิจารณามีอยู่3เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือความขัดแย้งเชิงผลประโยชน์ค่ะ เป็นความขัดแย้งที่มีสาเหตุจากความไม่ลงตัวกันในเรื่องของผลประโยชน์ของสองฝ่าย เรื่องที่2ค่ะ คือความขัดแย้งเชิงค่านิยมหรือความคิด เป็นความขัดแย้งที่มีสาเหตุจากความเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับแนวคิด ความเชื่อที่ต่างมีหลักการเป็นของตนเอง และข้อขัดแย้งประเภทนี้เป็นสิ่งที่แก้ไขยากที่สุดค่ะ เนื่องจากเป็นสิ่งที่ฝังรากมาจากความเชื่อ ไม่ได้อยู่บนหลักการหรือข้อเท็จจริง และความขัดแย้งประเภทสุดท้ายค่ะ คือความขัดแย้งเชิงอำนาจ เป็นความขัดแย้งที่มีสาเหตุมาจากความไม่ลงตัวในเรื่องของอำนาจ อิทธิพลในสังคม ซึ่งข้อขัดแย้งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งในระดับบุคคล ระดับกลุ่มคน ระดับสังคม หรือแม้แต่ในระดับประเทศค่ะ ถึงตอนนี้เราพอทราบถึงต้นเหตุคร่าวๆของความขัดแย้ง ซึ่งก็อาจจะช่วยให้เราสามารถบริหารและจัดการกับข้อขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมนะคะ ในฐานะของผู้นำซึ่งมีหน้าที่และบทบาทสำคัญในการบริหารความขัดแย้ง จึงควรเข้าใจสถานการณ์ให้ถ่องแท้เสียก่อน เพื่อจะได้จัดการได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยลองถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆต่อไปนี้นะคะ คำถามแรกค่ะ คุณให้ความสำคัญกับบุคคลหรือปัญหานั้นมากน้อยแค่ไหน เพราะนั่นจะเป็นปัจจัยในการเลือกกลยุทธ์ที่จะใช้ในการจัดการข้อขัดแย้งค่ะ ประการที่2 คุณมีความเข้าใจหรือมองเห็นผลกระทบที่จะตามมาหรือไม่ นี่จะเป็นสิ่งที่ผู้นำควรเตรียมพร้อมล่วงหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบริหารความขัดแย้งภายใต้สถานการณ์ในสถานที่ทำงานค่ะ และคำถามสุดท้ายที่คุณควรจะต้องถามคือ คุณมีเวลาและพลังงานที่เพียงพอหรือไม่ จำเป็นจะต้องใช้ในการจัดการข้อขัดแย้งและสถานการณ์นั้นๆ เพราะผู้นำต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะจัดการ การหาข้อมูล การพูดคุย การบริหารข้อโต้แย้ง และมีเวลาเพียงพอกับการบริหารสถานการณ์แต่ละเรื่องค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์หาต้นเหตุ ตอบคำถามถึงความจำเป็น ความพร้อมในการบริหารข้อโต้แย้งต่างๆได้แล้ว คราวนี้ลองมาดูกันถึงรูปแบบการจัดการข้อโต้แย้งหรือข้อขัดแย้งกันบ้างค่ะ เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะสามารถนำกลับไปใช้กับสถานการณ์ที่ท่านอาจจะเจอนะคะ วิธีแรกนะคะ เรียกว่า accommodating หรือการเข้าไปให้ความช่วยเหลือ เพื่อแก้ไขข้อขัดแย้งต่างๆเหล่านั้น วิธีนี้เนี่ยจะเหมาะกับการแก้ไขข้อขัดแย้งที่คู่กรณีมีความสนใจหรือมีผลกระทบจากประเด็นปัญหา และตัวเราเองในฐานะผู้นำเนี่ยต้องการที่จะให้ข้อขัดแย้งนั้นยุติลงด้วยความสงบค่ะ แม้ว่าในบางกรณีเราอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย หรืออาจจะได้รับผลกระทบบ้างเล็กน้อย แต่เนื่องจากเราต้องการให้เรื่องมันจบ เราจึงควรใช้วิธีนี้ค่ะ รูปแบบที่2นะคะ เรียกว่า avoidance หรือหลีกเลี่ยงค่ะ เป็นการเผชิญหรือการแก้ไขความขัดแย้งด้วยวิธีการหลีกเลี่ยงหรือผัดผ่อนไปก่อน วิธีนี้จะเหมาะสมกับข้อขัดแย้งที่อาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญเร่งด่วน หรือข้อขัดแย้งที่ในฐานะของความผู้นำเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เวลาเพื่อการเตรียมการ หรือข้อขัดแย้งที่เราอาจจะต้องมองหาช่องทางเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมค่ะ วิธีที่3นะคะ เรียกว่า compromising ค่ะ หรือประนีประนอม เป็นการบริหารความขัดแย้งที่สร้างความพึงพอใจให้แก่แต่ละฝ่ายเนี่ยเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น เพราะในฐานะของผู้นำบางครั้งคุณอาจจะเจอสถานการณ์เช่นนี้ และคุณจำเป็นจะต้องหาวิธีการเพื่อจะหาจุดร่วมและบริหารข้อตกลง โดยให้มีความโต้แย้งหรือให้มีข้อขัดแย้งน้อยที่สุด หรืออยู่ในจุดที่รับได้ค่ะ รูปแบบที่4 เรียกว่า collaborating ค่ะ เป็นการสร้างความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างกันในการบริหารข้อขัดแย้ง ด้วยการพยายามหาทางออกผ่านความร่วมมือที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของทุกฝ่าย ซึ่งจะเป็นวิธีการที่ดีกว่าเพียงหาข้อประนีประนอม และเป็นวิธีการสร้าง win-win situation นะคะ วิธีการนี้จะประสบความสำเร็จหากผู้นำสามารถทำให้ข้อกังวลของทุกฝ่ายได้รับการบริการหรือการจัดสรร ความสัมพันธ์ระหว่างคู่กรณีก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ และทางเลือกที่ตกลงกันมีความสำคัญต่อทุกฝ่ายแบบที่ปฏิเสธได้ยาก ความเชื่อในการสร้างความร่วมไม้ร่วมมือ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในหลายๆฝ่ายจึงเป็นสิ่งที่ควรพูดถึงกันในบริบทนี้ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ เรียกว่า competing พี่ชุให้คำจำกัดความว่าเป็นการเผชิญหน้าค่ะ เป็นการยืนหยัดต่อสิ่งที่เราต้องการมีจุดยืนที่ชัดเจน ในการบริหารข้อโต้แย้งหรือข้อขัดแย้งนั้น เป็นการที่จะใช้จุดยืนหรือมุมมองของผู้นำเป็นที่ตั้งนะคะ รูปแบบนี้จะเหมาะกับสถานการณ์ที่ผู้นำมีความต้องการในการที่จะตัดสินใจหรือโน้มน้าวหรือสั่งการให้ฝ่ายต่างๆทำตามค่ะ และต้องการลดความขัดแย้งในระยะยาว รวมทั้งป้องกันการตัดสินใจที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะคะ ถึงตอนนี้แล้วท่านผู้ฟังคงอยากจะทราบเพิ่มเติมแล้วนะคะว่าแล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะแสดงออกเพื่อจะจัดการกับข้อโต้แย้งหรือข้อขัดแย้งต่างๆเหล่านั้น วันนี้พี่ชูก็จะมีทิปส์ง่ายๆมาให้ลองนำไปใช้กันนะคะ เรื่องแรกค่ะ ต้อง be candid ค่ะ ผู้นำต้องมีจุดยืนในประเด็นที่เหมาะสม ไม่แสดงออกถึงความลังเลนะคะ เรื่องที่2ค่ะ ผู้นำต้องประเมินสถานการณ์ให้ได้ว่าสมาชิกในทีมมีความเข้าใจอย่างถูกต้อง มีข้อขัดแย้งเริ่มขึ้น เป็นเรื่องปกติและมันโอเคนะคะ และถือเป็นโอกาสที่ทำให้ทีมงานได้แสดงออกถึงมุมมองค่ะ เรื่องที่3ค่ะ แยกเรื่องส่วนตัวออก ให้มุ่งเน้นความคิด มุมมอง และข้อขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับทีมงานนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เรียนรู้ที่จะฟังค่ะ ผู้นำต้องมีทักษะการฟังและส่งเสริมกระตุ้นให้สมาชิกมีการแสดงออกถึงความคิดเห็นค่ะ เรื่องที่5 มีความชัดเจนค่ะ ผู้นำต้องสร้างความชัดเจนกระจ่างในประเด็นของการตัดสินใจให้กับทีมงาน ซึ่งจะช่วยขจัดปัญหาที่จะต่อเนื่องนะคะ เรื่องที่6ค่ะ ต้องระมัดระวังการก่อวอร์ดค่ะ ผู้นำต้องป้องกันไม่ให้เกิดการรวมตัวต่อต้านนะคะ เมื่อมีกรณีของความไม่เห็นด้วยค่ะ เรื่องที่7ค่ะ แสดงออกถึงความรับผิดชอบนะคะ ทุกคนคงทราบดีค่ะ เมื่อคุณเป็นผู้นำความรับผิดชอบคือสิ่งที่ต้องตามมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเป็นผู้ตัดสินใจค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ ชื่นชมค่ะ และแสดงความชื่นชมผ่านการให้รางวัล ผู้นำต้องสนับสนุนชื่นชมและตอบแทนความสำเร็จนะคะ เมื่อทุกทีมงานได้ร่วมกันแก้ไขความขัดแย้งต่างๆค่ะ และแน่นอนว่าถ้าเราในฐานะของการเป็นผู้นำองค์กรสามารถบริหารข้อขัดแย้งหรือข้อโต้แย้งกันระหว่างทีมงานได้เป็นอย่างดี ย่อมต้องเกิดประโยชน์แก่องค์กรมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเข้าใจที่ดีในระหว่างบุคคลและทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน การร่วมมือร่วมไม้กันในการหาทางออกที่ดี การส่งเสริมให้ผลงานที่เกิดขึ้นดียิ่งขึ้นไป และสร้างแรงจูงใจที่ดีสำหรับทีมงานค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับองค์กรของเรานะคะ อย่างที่เรียนไว้ในเบื้องต้นนะคะ ว่าการบริหารความขัดแย้งในองค์กร หากเราทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว มันจะเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ดีกับองค์กรค่ะ เพราะสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนก็คือ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ วันนี้กาแฟหมดแก้วอีกแล้วค่ะ กลับมาติดตาม A Cup of Culture แก้วต่อไปกับพี่ชุในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.